รื่องของ Python กับ PostgreSQL นะครับ เขียน Python ให้ติดต่อกับฐานข้อมูล PostgreSQL ครับ Python มี Module นะครับ ที่ไว้สำหรับติดต่อฐานข้อมูล PostgreSQL หลายตัวนะครับ มี PSG copy to PgSQL Py PGSQL MXODBC PyODBC Py Postgres TX Postgres PG 8000 PyPyODBC พวกนี้จะเป็น Module ไว้สำหรับช่วยในการ connect Python กับฐานข้อมูล Postgres นะครับ ซึ่งตัว Module แบบนี้เรียกว่า Driver นะครับ Driver คล้ายๆ Driver ที่ลงบนเครื่องคอมให้คอมรู้จักกับฮาร์ดแวร์ใช่ไหมใน programming ก็เหมือนกันก็ต้องมี driver มาไว้ให้ programming language ติดต่อกับ database language นะครับ ก็ตัวที่แนะนำก็คือ psg copy to นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีฟังก์ชันที่เรียกใช้ง่ายนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ว่ามี document ที่อ่านง่ายนะครับ แต่ละตัว document จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไป import หรือว่าใช้ Module อื่นแทนตัว ps copy to เนี่ยก็จะคำสั่งก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าโดยโครงสร้างพื้นฐานก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้วิธีการทำ pspg2 นะครับตะกี้ชื่อมันเปลี่ยนไปนิดนึงใช่ไหมน่าจะ pg2 นะไปดูอีกทีว่าตัวไหน ถ้ามันผิดแนะกลับมาด้วยนะ มาดู psy pg2 เป็น Module ที่บอกแล้วได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ที่เลือกมาเพราะว่ามันอยู่เบื้องหลังของ OpenERP นะครับ ERP ตัวนี้ OpenERP จะใช้ driver ตัวนี้ในการเชื่อมระหว่างตัว PostgreSQL กับ Python นะครับ วิธีติดตั้งก็ให้ไปดูตัวอย่างของการติดตั้งแบบ MySQL ทีนี้ก็ต้องมาเจอแบบนี้ก็ต้องกลับไปดูบทก่อนว่า MySQL ติดตั้ง Module ยังไง ติดตั้ง Module กันเป็นยังไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปดูตัว MySQL ถ้าติดปัญหาก็พรุ่งนี้คุยกันนะครับ ต้องติดตั้งให้ได้ก่อนนะครับ ติดตั้งเสร็จ ติดตั้งมี2แบบก็คือแบบที่เขียนในบทความกับอีกแบบหนึ่งก็คือดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์ติดตั้งเลยตัวนี้ได้แน่ นะครับไม่ต้องมาทำขั้นตอนเป็น step step ก็โหลดตัวนี้มาแล้วก็ใช้งานติดตั้งได้เลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับบรรทัดแรกก็คือ import pg co p เอาเป็นว่า import ตัว driver แล้วกันนะครับ import driver เข้ามา บรรทัดที่2 import ก็ import แล้วก็ add ได้ก็เพื่อย่อคำนะครับย่อคำคือตัวนี้ ไม่ต้องมาพิมพ์ ps y c p g q ก็พิมพ์เป็น p อย่างเดียวนะครับประกาศ connect เท่ากับ none เปิด try catch try exception โทษ try catch and php try exception นะครับ try แล้วก็ exception เป็นเหมือนกับภาษา Java นะครับ try ก็ colon colon แล้วก็ตรงนี้มันก็จะทำหน้าที่เช็คว่าไอ้ข้างในเนี่ยทำงานถูกไหมนะครับถ้าทำงานผิดข้างในก็บอกว่า error อะไรนะครับ อันนี้ก็ colon percent p database error นะครับแล้วก็ถ้ามี connection ปุ๊บก็ให้ close เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปพิมพ์คำสั่งนี้แล้วลองรันนะครับ บรรทัดแรกก็ p.connect แล้วก็พิมพ์ตัวนี้ก็เรียกไปอะไร argument แล้วก็อะไรเอ่ย keyword argument ใช่ไหม ตรงนี้อ่ะจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรตรงนี้ไว้ถ้าสลับตัวนี้ไว้หน้าตัวเอาตัวนี้ไว้หลังทำงานได้ไหม ทำได้เพราะว่ามันเป็น keyword นะครับ เรา มันเจ๋งกว่า PHP ตรงนี้นะครับ PHP ถ้าไปสลับตัวแปรมันด่าให้แล้วว่าเอ้ย error นะเว้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาคนเขียนโมดูลเขาออกแบบมาให้มันสลับที่ได้ ต่อไป ตัวหนึ่งที่ใช้ เป็นตัวอ้างอิงว่าตอนนี้ตำแหน่งในการ connect อยู่ที่ไหนถ้าเทียบกับ PHP ก็คือตัวแปร result นะครับโทษตัวแปร link ไว้สำหรับบอกว่า connect อยู่ที่ไหนนะครับในตัว Python ก็จะ Python กับ PostgreSQL ก็จะมี con.cursor นะครับ cursor ก็เหมือนกับพริบหน้าจอดำๆที่ command line นะครับ ถัดมาก็เอาตัว cursor นั่นแหละ เวลานึกภาพก็นึกว่าเอา cursor นั้นพิมพ์ว่า execute แล้วก็คำสั่ง SQL ตัวอย่างนี้คือ select version ก็พิมพ์ชื่อ version แล้วก็ var เท่ากับ cursor fetch fetch อะไร fetch 1แล้วก็ print var ก็แสดงค่าของเวอร์ชันออกมา สุดท้ายถ้ามันรันแล้วก็จะได้คำว่า PostgreSQL version ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรก็แสดงว่าตรงนี้ทำงานได้ ถ้าเจอ error ก็แสดงว่าทำงานไม่ได้ ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า ติดตั้งตัว Module สำเร็จไหม ติดตั้งตัว PostgreSQL ในเครื่องไว้อยู่แล้วไหมนะครับ Database User Password ที่ใช้ถูกไหมนะครับ โอเคต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง result ที่จะได้ออกมาจากคำสั่งนี้ อันนี้ก็จบ ส่วนของ PostgreSQL นะครับ ที่เหลือ ทำไง เดี๋ยวพี่จะเปิดแบบเร็วๆให้นะครับ ตัวพิมพ์ สร้างฐานข้อมูล ต่อไปมาดู คำสั่งในการสร้างฐานข้อมูลนะครับ พอ connect ได้ถ้า user นั้นมีสิทธิ์ในการ connect ฐานข้อมูลนะครับ ก็เราก็จะสามารถรันคำสั่งนี้ได้ create table ต้นตะกี้สร้างตารางไม่ใช่สร้างฐานข้อมูล สร้างตารางในฐานข้อมูลที่เรา connect มานะครับ ก็ create table เขียนง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้นะครับ create table แล้วก็รายละเอียด table มีอะไรบ้างเราก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่น SQL create table if not exist test Python id serial not null ตัวนี้หมายความว่า จะต่างกับตัว MySQL นะครับ ถ้าเป็น MySQL ก็ id integer auto increment นะครับ ถ้าในนี้ก็ id serial not null นะครับ ต่อไปก็เป็นพวกวาชานะครับ name underscore first name character varying 100 varying 100 character varying 100 แล้วก็ constant เป็นใช้ตัวไหนเป็น primary key ก็ id เป็น primary key นะครับ แล้วก็ run execute นะครับ แล้วก็ Connect dot commit ถ้าไม่รัน commit ก็ มายังไม่สร้าง ตารางขึ้นมาให้นะครับ โอเคนะ เพิ่มตัวนี้เข้ามาอีกตัวหนึ่ง commit ถ้า query เป็นพวกคำสั่ง select นะครับ ไม่ต้อง commit แต่ว่าถ้าเป็นคำสั่ง d อะไร ddl data definition ใช่ไหมคำสั่งที่มีการแก้ไข data ก็จะต้อง commit ด้วย ไม่งั้นมันก็จะไม่เซฟให้ commit ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของ transaction นะครับ มี commit กับ rollback ถ้ามีปัญหาก็ rollback ก็จะได้ไม่มีผลกระทบกับ ข้อมูล สมมติว่าถ้าเกิดเรารันคำสั่งหลายๆคำสั่ง แล้วเพิ่มคำสั่งหนึ่งคำสั่งใดในนั้นมีปัญหา เราก็ rollback ซะ นะครับ ก็คือให้กลับไปจุดเริ่มต้น ในข้อมูลที่เข้าไปมันก็จะไม่ผิดพลาดนะครับ พอรันเสร็จนะครับ ให้ไปลองเปิดตัว อะไรเอ่ย pgadmin นะครับ ตัวนี้ในหน้าเว็บไซต์มีอยู่แล้วนะครับ วิธีการใช้งาน pgadmin เห็นแล้วใช่ไหม จะได้ไม่ต้องพาไปใหม่ การใช้งาน pgadmin ก็มีอยู่ในหน้าเว็บอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ตามตัวอย่างนี้ก็จะมี table 1โผล่ขึ้นมาในนี้ ต่อไป มาดูการเพิ่มข้อมูลบ้างนะครับ การเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตารางที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มาดูการเพิ่มข้อมูลเข้าไปบ้างนะครับ insert data to SQL นะครับ รูปแบบในการเพิ่มข้อมูลก็ อะไร insert into table แล้วก็วงเล็บตามด้วยคอลัมน์ คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3ขอโทษ ถ้าจะ insert into ทุกคอลัมน์นะครับ insert into แล้วก็ value ได้เลยนะครับ ไม่ต้องระบุคอลัมน์ ตัวอย่างนี้เป็น insert แบบง่ายๆก็คือเอาข้อมูลทุก field เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างกับไอ้ที่ยกตัวอย่างอันนี้ต่างกันนะอันนี้คือไม่มีคอลัมน์แต่ในกำลังคำสั่งนี้มีคอลัมน์ เป็นรูปแบบคำสั่งอีกแบบหนึ่งคือ insert into ชื่อ table แล้วก็คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3แล้วก็ value 1 2 3ตามนั้นนะครับ แล้วก็ถ้ามีภาษาไทยก็ SQL set encode เป็น UTF-8 แล้วก็ sign แล้วก็ cursor SQL query แล้วก็ commit นะครับถ้าผิดพลาดก็ rollback ข้อมูลก็จะไม่เข้าไปนะครับ ทีนี้จุดสังเกต มันมี ID ที่เราไม่ได้ใส่ อันนี้ทำไมไม่ได้ใส่แล้วมันรันได้ เพราะว่า มัน serialize เนี่ยก็เหมือนกับ auto increment ใน MySQL นะครับก็คือ ID มันจะ auto ขึ้นมาเรื่อยๆบวก1ขึ้นไปเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนครั้งที่ insert พอรันคำสั่งเสร็จนะครับก็จะได้ค่าแบบนี้ก็อันนี้ก็ลองกลับไปทำดูว่าจะได้แบบนี้ไหมนะครับ อันนี้ก็จบในส่วนของการ insert ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมี รับค่าข้อมูลจากภายนอกอันนี้ให้ลองทำเองเป็นการบ้านนะครับ แล้วก็การแสดงผล การแก้ไข จะต่างกับตอน insert ก็คือแก้ไขจะใช้คำสั่งอัปเดต ถ้าลบก็ delete form นะครับ มีคำถามอะไรไหม
เหรอ
จบแล้วครับ ที่ให้ดูเพิ่มก็คือรับข้อมูลจากภายนอกขอโทษตะกี้เราเพิ่มข้อมูลแล้วใช่ไหมถ้ารับข้อมูลจากภายนอกก็ใช้อะไร
Input.
รอ input แล้วก็รับเข้ามาเป็นตัวแปรจะพิมพ์1 2พิมพ์3ครั้งแล้วก็เก็บ1โร แล้วก็แสดงผลจากตารางก็ใช้คำสั่ง select แล้วก็ fetch ก็ต้องไปดูในตัวอย่างจะมีอยู่แล้วจะมี fetch one fetch all fetch อะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูแล้วก็วนออกมาแสดง การแก้ไขข้อมูลใน Database ทำไง ใช้คำสั่งอัปเดตนะครับ การลบก็คำสั่ง delete โอเคนะครับอันนี้ก็ จบในส่วนของการเขียน PostgreSQL เขียน Python ติดต่อกับ PostgreSQL นะครับมีคำถามไหม ถ้าภาษาไทยใช้ sql.encode utf-8 นะครับ ไม่งั้นจะเกิด error ขึ้นมาว่าไม่รู้จักมันไม่ใช่ FG อะไรสักอย่าง
บ้านต้องส่งพรุ่งนี้เลยไหม
พรุ่งนี้ต้องขึ้นหมวดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ตามไม่ทันก็ต้องหาเวลา ทำให้ทัน หลังจากบทนี้แล้วก็จะเข้าสู่ส่วนของ อะไร Object Oriented นะครับ Object Oriented น่าจะช้านิดนึงจะอธิบาย ให้ เป็น step step